สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงเลียงกุ้งสดสูตรทำกินเอง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของผักค่ะ ก็จะมีฟักทองมีน้ำเต้านะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อน ส่วนผักเราสามารถเลือกตามชอบได้เลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กุ้งสดค่ะนำกุ้งไปแกะเปลือกนะคะแล้วตัดหัวออกค่ะ จากนั้นนำกุ้งทั้งหมดนะคะ ไปลวกในน้ำเดือดค่ะ ลวกแค่แป๊บเดียวก็พอนะคะ อย่าลวกนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อกุ้งจะแข็งไม่อร่อยค่ะ จากนั้นแบ่งเอาไปครึ่งนึงนะคะ ไปโขลกเป็นเครื่องแกงค่ะ มาเตรียมส่วนของพริกไทยนะคะ จะเป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวได้หมดเลยนะคะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนพริกแดงจินดานะคะ ความเผ็ดตามชอบค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ จากนั้นใส่กะปิอย่างดีลงไปค่ะโขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเนื้อกุ้งที่เราแบ่งมานะคะโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือแกงกันเลย ตั้งหม้อนะคะ เราจะใช้น้ำซุปที่เราต้มกุ้งเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ถ้าน้ำน้อยนะคะ เติมน้ำล้างครกลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นคนๆให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใส่น้ำเต้าลงไปค่ะ เพราะน้ำเต้าสุกยากนะคะ รอให้น้ำเต้าสุกนะคะ เราจะใส่ฟักทองลงไปค่ะ ฟักทองต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ใครจะใส่ผงชูรสก็ได้ค่ะ ชิมรสชาติตามต้องการเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งเติมน้ำปลานะคะ ลองชิมรสชาติดูค่ะ เพราะว่ากะปิมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ชิมดูแล้วรู้สึกจืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่กุ้งที่เราแบ่งไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ คนๆให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ ใส่ใบแมงลักได้ตามชอบเลยนะคะ รอให้ผักสลดเป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเลียงกุ้งสดลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ